เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาโรงเรียนเราให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูธนิสา ปิติธนสารสมบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนลินทิพย์ ขุนวิเชียรค่ะ
ค่ะ เราสองคนก็เป็นตัวแทนจาก GS Sky Team นะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูท่านหนึ่ง ที่อุทิศชีวิตในการเป็นครูตลอด 36 ปีมานี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณครูงามตาเจริญพรกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครูคะคุณครูช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติชีวิตและครอบครัวของคุณครูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะคุณครูเกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2497 ค่ะมีพี่น้องทั้งหมด 6 คนนะคะ คุณครูเป็นคนที่ 4 ค่ะ แล้วก็ได้แต่งงานกับนายประสงค์เจริญพร มีบุตร2คน คือคนโตเป็นผู้ชายชื่อนายปัตกรเจริญพรนะคะ ส่วนคนเล็กชื่อนางสาวปริสาเจริญพรค่ะ
ค่ะแล้วกว่าคุณครูจะได้มาเป็นคุณครูเนี่ยคุณครูจบการศึกษาจากที่ไหนมาบ้างคะ
อ๋อคุณครูเริ่มแรกเลยนะคะคุณครูจบชั้นประถมนะคะที่โรงเรียนวัดบางหลวง ชั้นมัธยมนะคะที่โรงเรียนบางหลวงวิทยา แล้วก็ไปเรียนม.ปลายที่โรงเรียนวัดอินทรามนะคะ แล้วก็จบครุศาสตร์บัณฑิตที่ วิทยาลัยครูสวนสุนันทาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คุณครูได้เริ่มใช้ชีวิตในการเป็นคุณครู แล้วก็เริ่มทำงานที่ใดเป็นที่แรกตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งพอคุณครูจบมานะคะ ครูก็มาที่ยอแซฟเป็นแห่งแรก
อืม
ก็เริ่มมาสอนที่โรงเรียนยอแซฟเมื่อพ.ศ. 2521 จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ก็รวมเป็นเวลา 36 ปีแล้วนะคะ ก็ถือเป็นเวลาที่ยาวนานพอสมควรค่ะ
ค่ะสำหรับเกียรติประวัติและผลงานของคุณครูในรั้วยอแซฟมีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกของครูก็เป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะเคยได้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระคณิตศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
เป็นกรรมการกองทุนออมทรัพย์ของครูนะคะ แล้วก็ เป็นกรรมการ ตรวจแฟ้มผลงานของคุณครู ได้รับโล่ 25 ปีของสังฆมณฑลนะคะ แล้วก็ได้รับโล่ 25 ปีของสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนยอแซฟค่ะ
ค่ะอยากให้คุณครูฝากถึงความประทับใจตลอด36ปีนะรั้วยอแซฟหน่อยค่ะ
ค่ะ โรงเรียนยอแซฟเป็นโรงเรียนที่มีสถานที่กว้างใหญ่นะคะ บรรยากาศดีมาก มีผู้บริหารที่ มีน้ำใจ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับคุณครูนะคะ แล้วก็ครูมีความสุขมากเลยที่ได้อบรมสั่งสอน นักเรียน ได้ให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ จนกระทั่งนักเรียนเนี่ยได้เจริญเติบโตก้าวหน้า
อ่า
อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราสองคนในฐานะ คณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียน Joseph Upatham ก็ขอขอบคุณคุณครูงามตาเจริญพรที่ได้สละเวลามานั่งคุยกับพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป